ขัดชัน โท ว่าโต โต โตตะตะโตโตโตไต เอานะดันดมเดา สันโดษเดินในยกยามใหญ่ ตะไคร่เคยและหนุ่มเดินไปตามแนวนา เท้าย่องหยา เสียงกรอบเกลียบ
คนแก่ก็ฟังอะไรก็เหมือน
ไว้เย็น เย็นเย็นและเย็นเย็นเย็นใจเยียบ ทุกยอมยากเข้าดงสัก นาเสียงผัก สา คนลุกสา เสียวอินทรี
ยกมือมอง
เอ
มองคำเม็นไอ้เท้านะจำเห็นในไอ้พวงนี้มองมองมองก็มอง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 แล้วก็มองคำไม่เอาที่เอาที่ไม่เห็นมีชูชกแน่แต่ทีตะแกก็รีบโดนเด่นมันขึ้นที่เที่ยวตะแกก็วิ่งปราดปราดให้นึกอนาถในแนวเดินไอ้เท้าบุกรกกระโลกลงเหินขึ้นสู่เนินตะแกก็บุกแบ่งบาน
เอ เอ เอ
นอนที่ใดตะแกก็นอนที่นั่นนะเข้าอาถรรพ์ในนอนแรมทางเท้าร้อนตัวกลัวปีศาจคือ ต้นยางตะแกก็ผูกเปลนอน
นอนที่ไหน ก็หาย ระเหียคิดถึงแต่เมียแม่พิมพ์สมอนตั้งแต่จากมาดูสิอุราจะขอ เคยได้นอนหรือของนวล
ลานกันนี้สีบัวลอยน้ำมัน จะหอย ละหอยหวนแม่ช่างงามเนาะก็ดูไม่พร้อมนะไม่อ้วนนะมันน่ายียวน หัวใจจริงในบางอกเอ้ยอกกู ว่าอกเอ้ย ว่าอกกู มาเจอกันแต่อีหนูก็ตอนกูแก่กันแล้วจริงๆเนี่ยเอาทิ้งโจทิ้งโจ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 
อ้าว
โจโจ
อ้าวอ้าวอ้าว
โจทิ้งทิ้งทิ้งโจทิ้งโจ นะทางทิ้ง
กระ
แทนไม่ได้วางไว้ บนหิ้งเวลาจะนอนก็จะได้วิ่งไปกราบในไปยอดยิง อยู่ทุกวัน
นวลก็เล่นเอานอนมีหลับ พรุ่งนี้จะกลับนี่เข้าไปสาชมนกชมไม้ ใน อารานพบน้ำทาน ประสิทธา
ชมฟังสา ชาชา นรวนนางนาดกินนอนนองบางบินเล่นในละเลิงลองรวนอนองชมสักทุนี
สกุลแก้วจับโกงกลางที่ต้น สังมีแต่นก สิง นกเซ็งแซว จับสีตุ่มมาเซ็งแซวสุก เขาเสียงสิง เซ็งแซวโซ จับต้นเสียง เซ็งแซวนี้เขารักนอน
นางนวลก็จับไข่ดาวนกกะว่า ร้องเสียงหวานก็สู่ โอ้ นี่กองกังวานแววเสียงหวานกะว่า
เบญจบรรณคณะมันจับกิ่งว่า นั่นนกกระทาจับต้นกระท้อนนกกระทุง
เป็นไง
จับต้นก่อนตายต้นกระท้อนมีแต่นก กระทา
แก้วกะลิงมันจับกิ่งแกแล ส่งเสียงแซ่ หน้าศาลา กะลิงเลี้ยวเลี้ยวแลหา กะลิงลา ไม่แลเลย กะลิงนกใช่ว่านอนเหตุไฉน นอนกะลิงเอ๋ยกะลิงกะไล เก่ง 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 กะลิงกะไลนั้นช่างไม่แล กันเลยนกกะลิงบินเลยช่างไม่แล
นกอีรุมมันบินตลาดนกไก่นา หากินแน่ นกไก่นา นี่ดูนาแน่ กินแต่น้ำเจียวน กไก่นะ
ร้องชมนกกันมาเทียบเหมือนเวลาจะเดินนะ คุณโยมจ๋า ละลองชมนกชมสักกุณา ละรงเตียงยา เพราะจับใจ
ผ่านพรานเจตบุตรมาพบกับอจุตฤษี
ครับ
ชี้ชมนกชมไม้ชมป่าชมเขา
นาน
แวะไปแวะชมกระเป๋าญาติโยม
ถูกแล้ว
แต่ก็ไม่ถึงกระเป๋าเขาเพราะไม่มีใครลุกมาเลย ก็เลยชี้นุ่นโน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 ่น
อะไรอะไร
เห็นป่องเมนอยู่ริบ
โอ้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ป่องเมน
ๆ อะไร
เป็นช่อฟ้าใบลากาพระพุทธีพระเจ้าเวสสันดร
โอ้ เอ๊ะเราก็ปฏิบัติธรรมในป่ามานานนึกว่าช่อฟ้านั้นเป็นช่อป่องเมน
ช่อฟ้าช่อฟ้า
อ๋อช่อฟ้าหรือ
จึงทอดเนตรมองเห็นช่อฟ้า ก็อยู่ละลิละลิบ สองตาก็ไม่กระพริบเพ่งหมายเล็งแลวโนน
อะไร
มันไกลขนาดนั้น
ร้าน
อ๋อ
เลย
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แล้วที่นอน นาตรงทัทีก็มีมโนรมปารบลำพึงการมาปานชนี นา ที่จะไม่รู้จักใจผู้นี้เจตยงด้วยสมเด็จพระนองนางนาถพระนางมัทสีเธอคงจะกลับจากจริตแสวงหา
แม่
พระลาภรณ์